Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับพบกับเราสองคนเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟประเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็มาพบกันเป็นประจำนะครับเรามีนัดกันนะครับ
ครับ
4:30 ถึง 5 โมงเย็นทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะทางช่อง yateemtv ทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับกับเมนูอาหารเมนูดีๆที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมได้รับชมถึงที่บ้านเลยนะครับแล้วก็ทุกเมนูอาหารทุกวัตถุดิบที่เราเลือกนำมาใช้นะครับฮาลาลันตอยยิบานครับ
ครับ
ฮาลาลสะอาดถูกต้องตามหลักการศาสนานะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะหยิบนำเอาวัตถุดิบต่างๆที่เราแนะนำนะฮะไปทำกันดูได้ที่บ้านนะครับเอาละครับแล้วก็วันนี้เชฟมีเมนูดีๆอะไรมาฝากให้กับท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับ ครับวันนี้ก็เป็นเมนูสไตล์เครื่องเทศนะครับได้กลิ่นอายของอาหรับนะครับ
เครื่องเทศนะครับ ไปไกลนู่นเลยนะฮะ
<laughs> ครับวันนี้เป็นเมนู อาบูอาลีบีฟครับ
เป็นเมนูอาบูอาลีบีฟ
ครับ
นี่เป็นเมนูประจำ
<laughs> เป็นชื่อเมนู
ตระกูลของอาลีเขาหรือเปล่าเชฟ
<laughs> ไม่ใช่ครับเป็นชื่อเมนูที่เขาตั้งขึ้นมาเท่านั้นเอง
อ๋อตั้งขึ้นมาให้
ให้ดู
ดูเก๋น่าสงสัยนะฮะน่าสนใจด้วยนะครับอาบูอาลีนี่คือเป็นเมนูพ่อของอาลี
ชวนสงสัย น่าชวน ครับ
beef นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเชฟที่แปลว่าเนื้อใช่ไหมฮะ
ครับ เนื้อวัวครับ
เป็นเนื้อวัวนะครับลักษณะของเมนูเขาเป็นประมาณไหนนะฮะ
ก็เป็นข้าวกับ แกงนะครับ
อ๋อเป็นข้าวกับแกงแต่เป็นแกงสไตล์อาหรับใช่ไหมครับผ่านการตุ๋นแน่นอนว่าเครื่องเทศนี่คงไม่ใช่เครื่องเทศแบบไทยๆใช่ไหมฮะเชฟไม่มีอบเชยไม่มีอะไรนะ
ครับ ครับ ก็แต่ว่าเป็นเครื่องเทศที่หาได้ตาม ทั่วไปนะครับ
อ๋อเลยฮะ
ครับ
เรียกว่าเป็น อีกหนึ่งสูตรนะฮะที่ท่านเอามาฝากให้กับท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะลองเปลี่ยนเป็นเมนูแปลกๆนะฮะลองทำทานกันภายในครอบครัวก็ลองหยิบนำมาเอาเมนูนี้ไปทำกันดูได้นะครับทานกับข้าวได้เลยหรือเปล่าเชฟ
ครับ ใช่ครับอันนี้มันจะมากับ คู่กับข้าวนะครับข้าวผัด
อ๋อเสิร์ฟคู่กับข้าวเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับผมเอาละครับทีนี้เตรียมท้องให้พร้อมนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวเรามาลงมือทำแล้วก็มาอร่อยกับเมนูในวันนี้ครับกับเมนูอาบูอาลีบีฟในช่วงของเปิดครัวซะดะอฺนะครับแต่ช่วงนี้ชมสกู๊ปดีๆจากทางรายการก่อนครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
Once I was drowning in my fears, and the twinkle in my eye disappeared, and I had no
ตะขบไทยถือเป็นอีกหนึ่งผลไม้ไทยที่จัดว่าเป็นสมุนไพรไทยอีกชนิด โดยผลของตะขบไทยจะเป็นลูกกลมๆขนาดเท่ากับลูกพุทรา มีรสชาติหวานและฝาดเล็กน้อยครับ ส่วนผลที่สุกจะมีสีแดงแกมดำมักขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดครับ
But when the darkness seems so strong,
จากการวิจัยพบว่าตะขบไทยเนี่ยนะครับมีคุณค่าเหนือกว่าผลไม้หลายชนิด โดยผลตะขบจะมีสารอาหารซึ่งประกอบไปด้วยใยอาหาร แคลเซียม และมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยในการดูดซับคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ และเส้นเลือดสมองแตก
Up to heaven where I belong. In life there are lessons to be learned.
สำหรับการนำอบมาใช้เป็นยาสมุนไพรเนี่ยนะครับ ให้ใช้ราก เป็นยาขับเหงื่อ ยาขับเสมหะ ส่วนเนื้อไม้ ใช้ปรุงเป็นยาแก้ท้องร่วง แก้บิด และมูกเลือด ส่วนน้ำตะขบไทยนั้น ใช้เป็นยาขับเหงื่อ แก้ท้องร่วง และรักษาโรคผิวหนังครับ
And if you ask, what purpose have I? Why am I here? And why do I cry?
ส่วนวิธีการเลือกตะขบไทยเพื่อจะนำมารับประทาน หรือทำน้ำตะขบนั้น ควรเลือกผลตะขบที่สุกงอมแล้ว ถ้าจะทำน้ำตะขบให้ใส่ผ้าขาวบางขยำ เติมน้ำต้มสุกคั้นกรองเอาเปลือกและเมล็ดออกก่อน เสร็จแล้วค่อยปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับ
See, the sun will rise again. You'll find the strength to
มะเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนปะมาเยี่ยมที่บ้านช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วงเพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
วันนี้ปัญหาในการจัดเก็บและหยิบใช้เครื่องประดับของคุณจะหมดไป ขอแนะนำ Hanging Jewelry Organizer ที่จะช่วยจัดเก็บเครื่องประดับของคุณให้มีระเบียบด้วยการออกแบบที่สะดวกสวยงาม ง่ายในการหยิบใช้งาน และสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน Hanging Jewelry Organizer ได้ออกแบบมาในรูปทรงชุดเดรสสตรี สามารถนำไปแขวนได้ในตู้เสื้อผ้าหรือทุกๆที่ที่คุณต้องการ Hanging Jewelry Organizer พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ในราคาเพียง 280 บาท ซื้อ 2 ตัว 500 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่ 0911080035 อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
จะภูมิใจแค่ไหน ถ้าลูกของเราใส่ใจต่อการเรียนรู้อิสลาม แท็บเล็ต สื่อการเรียนรู้ที่มีทั้งดูอา การฝึกอ่าน yateemtv เสนอขายแท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ดูอาในชีวิตประจำวัน ราคาเพียง 350 บาท ซื้อ 3 เครื่อง 1,000 บาท กุรอานยุสอัมมาทั้งยุส เครื่องละ 380 บาท ดูอาการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ราคา 550 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ยาตีมทีวี 02 530 3199
ช่วง เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะห์ น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะอ์นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะได้มารู้จักถึงเครื่องปรุงและวัตถุดิบนะครับ รวมไปถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะกับช่วงเปิดครัวซะดะอ์ของเราวันนี้เราจะเปิดครัวทำเป็นเมนูแกงใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
อ๋อแต่เป็นเมนูแกงจาก ทางอาหรับหรือว่าทางตะวันออกกลางใช่ไหมครับเชฟสำหรับชื่อนี่ผมชอบชื่อเขามากเลยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ชื่อเขาอะไรนะเชฟ
อบูอาลีบีฟครับ
อาบูอาลีบีฟนะครับเป็นสูตรของคุณพ่อของอาลีนะฮะเป็นเมนูแกงเนื้อเห็นเชฟบอก
ครับ
มีข้าวมาด้วยทานกับข้าวเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้เชฟอาลีฟนะฮะช่วยแนะนำเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดของเมนูอาบูอาลีบีฟนะฮะว่าต้องใช้ต้องเตรียมอะไรกันบ้างครับเชิญครับ
ครับก็มีข้าวสวยนะครับอันนี้จริงๆแล้วเขาจะใช้เป็นข้าวบาสมาตินะครับเป็นข้าวเม็ดยาวๆนะครับตอนนี้ที่เราใช้ข้าวหอมมะลิแทนนะครับแล้วก็มีน้ำซุปมะเขือเทศนะครับหอมใหญ่
ครับผม อ๋อ ครับผม อือฮึ
แล้วก็เนื้อวัวอันนี้เอาไปตุ๋นแล้วก่อนนะครับให้สุกนะครับแล้วก็ลูกเกดดำนะครับพริกป่นปาปริก้านะครับอบเชยผักชีป่นยี่หร่าป่นลูกผักชีป่นแล้วก็ยี่หร่าป่นนะครับแล้วก็พาสลีย์แล้วก็เนยเค็มครับ
Heart, I can feel it. An unexplainable feeling, being a father.
The best thing that I could ever ask for. Just thinking of you makes me smile. Holding you, looking in your eyes. I'm so grateful for having you. And every day I pray, I pray that you'll find your way. You know I love you. I love you, my little girl. My little girl, I ask God to bless you and protect you always, my little girl.
เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้ทำกับเมนูที่มีชื่อว่าอาบูอาลีบีฟในวันนี้ครับเอาละครับทีนี้เราก็รู้ถึงในส่วนของเครื่องปรุงและวัตถุดิบกันไปแล้วนะครับทีนี้ก็มารู้ถึงขั้นตอนการทำกันนะครับว่าเขาจะมีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนะครับก็
ครับ
เชิญครับ
ครับเราก็ลงมือทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เริ่มจาก
บิสมิลลาห์
หอมใหญ่นะครับก็หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ประมาณนี้นะครับ
ก็หั่นประมาณนี้นะฮะ
ก็นำหอมใหญ่นะครับไปผัดกับเนยก่อนนะครับ
ตั้งไฟเลยนะครับ เราจะผัดในกระทะใบเล็กนี้ก่อนใช่ไหมฮะเชฟ
ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อวัวนะครับที่เราตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะครับก็เอาลงไปผัดด้วยนะครับ
เอาเนื้อวัวไปตุ๋นหรือไปรวนจนเปื่อยจนสุกเลยใช่ไหมเชฟ
ครับ และน้ำซุปนะครับ เราก็จะ นำเครื่องเทศนะครับลงมาใส่ในน้ำซุปนะครับ
อ๋อใส่ในน้ำซุป
ครับ
ต่างหากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็มีเป็น พริกป่นปาปริก้านะฮะอบเชยป่นนะฮะ
พริกป่นปาปริก้าครับ ครับ
นี่ก็เป็นลูกผักชี
ลูกผักชีป่นนะครับแล้วก็ยี่หร่าป่นนะครับ
ป่นนะครับ ก็ใส่อย่างละประมาณ2ช้อนชาใช่ไหมเชฟ
ครับ
แค่ผสมในส่วนของเครื่องเทศในน้ำซุปนี่กลิ่นเขาออกมาเป็นสไตล์เป็นไม่ใช่อาหารไทยนะเชฟเป็นกลิ่นแบบ
ครับ
สไตล์อินเดียหรือไม่ก็เป็นตะวันออกกลางเลยนะฮะ
ครับแล้วก็นำลงไปผัดกับเนยนะครับ
ใส่ลงไปผัดเลยนะฮะ
ครับ
น้ำของตัว แกงเขาจะเป็นแบบน้ำขลุกขลิกแบบนี้ไหมเชฟหรือว่าเดี๋ยวเราเติมน้ำเพิ่มเติมได้ทีหลังฮะ
ครับเขาจะมีลักษณะข้นๆหน่อยนะครับ
เป็นแกงเนื้อแบบข้นๆใช่ไหมฮะ
ครับ มะเขือเทศนะครับเราก็ใส่
ก็จะใส่มะเขือเทศไปเลยนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นน้ำแกงแบบเหมือนแกงมัสมั่นบ้านเราไหมเชฟ
จะ คล้ายๆครับ
แต่คล้ายๆแต่ข้นๆประมาณนั้นใช่ไหมฮะอ๋อ กลิ่นหอมแล้วนะครับเชฟ เอาละครับทีนี้ยังไงต่อครับเชฟ
เราก็ตุ๋นไฟ ไปก่อนนะครับให้น้ำเขาข้นเลยนะครับ
อ๋อนี่เราก็ตุ๋นแล้วก็เคี่ยวเขาจนให้กลิ่นแล้วก็ รสชาติของเครื่องเทศซึมเข้าไปข้างในเนื้อเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ก็จนให้น้ำเขาแห้งไปกว่านี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่เราก็ตั้งไฟไปไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับก็จะเห็นว่าน้ำเขาก็ข้นขึ้นงวดขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวมะเขือเทศนี่ก็จะ
ครับ ใช่ครับ
เริ่มเละแล้ว
ใช่
นะฮะ
ถึงตอนนี้เราก็ใส่พริกไทยป่นนะครับลงไปนะครับแล้วก็เกลือป่นนะครับลงไปนิดหน่อย
อันนี้ปรุงรสเลยนะฮะเพิ่ม ไทยป่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็เกลือป่นปรุงรสชาติแค่นี้เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้เห็นเชฟเตรียมกระทะมาอีกใบนี่เดี๋ยวเราทำยังไงต่อเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราก็ผัดข้าวอีก
อ๋อนี่เรามีผัดข้าวอีกต่างหากผัดกับแกงนี่เลยหรือเปล่า
ต่างหาก ใช่ครับ ครับอ่ะแยกกันนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ น้ำแกงนะครับคือถ้าต้องการให้งวดเร็วๆนะครับก็เติมเป็น tomato paste ลงไปก็ได้นะครับเป็น
โตเพจนี่ก็คือเป็น
มะเขือเทศบดเข้มข้นนะครับ
มะเขือเทศบดเข้มข้นนะฮะเอาละครับและนี่ถือว่าใช้ได้ยังฮะ
ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับอ๋อนี่เองนะครับหน้าตาอาบูอาลีบีฟ
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่นี่ก็ยังไม่ถือว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมครับเชฟเพราะต้องมีผัดกับข้าวด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอาละครับเปลี่ยนกระทะก่อนนะฮะ
ในส่วนของข้าวนะครับเราก็ มีเนยนะครับ
ในส่วนของข้าวนะครับก็มี เนยนะฮะ
ครับ ข้าวนะครับลงไปคลุกกับเนย
ลงไปคลุกกับเนยเลยนะฮะเชฟบอกถ้าเป็นสูตรเดิมๆจริงๆเขาจะ ใช้เป็นข้าวบัสมาตีใช่ไหมฮะเป็นข้าวจะเม็ดยาวๆหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ พริกไทยป่นนะครับ
แต่ทางอาหรับเขาจะทานข้าวแบบนี้จริงๆนะครับเชฟเขาไม่ได้หุงข้าวแบบบ้านเราใช่ไหมบ้านเราจะใช้ข้าวกับน้ำเปล่าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ทางอาหรับนี่เขาจะต้อง ไม่หุงกับเนยก็หุงกับนมใช่ไหมเชฟ
ใช่
ผมเคยไปลองทานนะครับเป็นข้าวที่เขาหุงจากนมวัวเลยนะเชฟ รสชาติก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะมันๆนะฮะ
แล้วก็เติมพาสเล่ลงไปนะครับ
อ๋อใส่พาสลีย์ไปด้วยแบบนี้นะฮะ
ครับ
ปรุงใส่
แล้วก็เติมเกลือป่นไปนิดหน่อยนะครับ
อ๋อเติมเกลือไปด้วยนะฮะในข้าวเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
ผัดนี่ผัดนานไหมครับเชฟ
ไม่นานครับ
แค่พอให้เขา
ให้เข้ากันเฉยๆ
เข้ากันเฉยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แบบนี้นะฮะ
ครับเสร็จแล้วก็ปิดไฟ
ปิดไฟเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์
ครับ
เอาละครับ
ครับ
เรียบร้อยนะฮะไปเรียกอาลีมาได้เลยนะเชฟ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกัน <laughs>
เอาละครับทีนี้เราก็ได้มาทั้งสองส่วนนะครับทั้งตัวแกงแล้วก็ตัวข้าว
ครับ
ที่เป็นที่มาของชื่อเมนู อาบูอาลีบีฟนะครับทีนี้เชฟบอกเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการจัดจานเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเอาละครับทีนี้เราเตรียมทั้งสองส่วนไว้นะฮะทั้งตัวข้าวแล้วก็ตัวแกงอาบูอาลีนะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็มาพร้อมจัดจานกันเลยครับเชิญเชฟครับบิสมิลลาห์
ครับ ครับ
เชฟก็เอาข้าวที่เรานำไปผัดคลุกกับเนยนะฮะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะฮะใส่พิมพ์ไว้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เสิร์ฟหนึ่งท่านเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ทานได้หนึ่งคนเลยนะฮะ เป็นแกงแบบ สไตล์อาหรับนะฮะหอมกลิ่นเครื่องเทศนะฮะ กลิ่นนี่หอม น่าทานเลยนะเชฟ เอาละครับวันนี้เราก็เอาเป็นแกงสไตล์อาหรับนะฮะ มาตกแต่งแบบสไตล์ไทยหรือเปล่าเชฟนะฮะ
ครับ ก็
ใช้เป็นผัก กาดหอมนะฮะวาง
หอมนะครับ
รองไปแล้วก็มีเป็น ดอก ดินสอนะฮะ
อันนี้ดอก
ใช่ไหมฮะ
จำปี
อ๋อดอกจำปีคล้ายๆกับดอกดินสอนะฮะทำจากแครอทเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ก็
นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย
ลูกเกด
สบิฟนะฮะหรือว่าลูกเกดดำนะฮะ
นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วนะครับพร้อมทานนะฮะ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์เอาละครับและนี่ก็เสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแกงที่มาจากตะวันออกกลางในวันนี้นะครับกับแกงที่มีชื่อว่าอาบูอาลีบีฟครับช่วงหน้าครับช่วงสาระชวนชิมเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับมาลองชิมกับเมนูจานนี้กันครับ
Little girl, I ask God to bless you and protect you always, my little girl, my little girl. Oh, you're like a shining star, so beautiful you are, my baby girl. You light up my world. I pray that I get the chance to be around and watch you grow and witness your first steps. And the first time when you would call me dad, just thinking of you makes me smile. Holding you, looking in your eyes, I'm so grateful for having you. And every day I pray that you'll find your way. You know I love you.
พวกท่านไม่รู้หรอกว่าในส่วนใดของอาหารมีบารอกัตอยู่ บันทึกโดยมุสลิม น้ำพริกแม่เดีย อร่อยคู่ครัวมุสลิม
วันนี้ปัญหาในการจัดเก็บและหยิบใช้เครื่องประดับของคุณจะหมดไป ขอแนะนำ Hanging Jewelry Organizer ที่จะช่วยจัดเก็บเครื่องประดับของคุณให้มีระเบียบด้วยการออกแบบที่สะดวกสวยงาม ง่ายในการหยิบใช้งาน และสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน Hanging Jewelry Organizer ได้ออกแบบมาในรูปทรงชุดเดรสสตรี สามารถนำไปแขวนได้ในตู้เสื้อผ้าหรือทุกๆที่ที่คุณต้องการ Hanging Jewelry Organizer พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ในราคาเพียง 280 บาท ซื้อ 2 ตัว 500 บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่ 0911080035 อันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง
มะ เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนปะมาเยี่ยมที่บ้าน ช่วยทำอาหารเลี้ยงหน่อยสิ
ฮะ จะมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านเราเหรอ ป๊าไทยเชฟหมด
ไม่ต้องห่วง เพราะตอนนี้ไทยเชฟสามารถสั่งซื้อได้ทางเซเว่นแคตตาล็อกร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำเทสโก้โลตัสและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน
คุณรู้สึกยุ่งยากไหม เมื่อต้องใช้กระทะในการประกอบอาหารหลายใบที่ไม่ถูกใจ กับหลากหลายเมนูถูกใจของคุณ เราขอนำเสนอสิ่งที่สะดวก รวดเร็ว ทันใจ ด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม อุ่น ตุ๋น ลวก ทอด นึ่ง อบ ย่าง ด้วยความสามารถ 9 in 1 ในกระทะใบเดียว บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ทุกเมนูถูกใจด้วยกระทะไฟฟ้าเกาหลีจินจู ในราคาที่คุณถูกใจเพียง 1,900 บาท ยังครับยังไม่ขาย เราขายให้คุณในราคาที่คุณถูกใจกว่าเพียง 1,490 บาทเท่านั้น โทรเลย 02 530 3199
แม่บ้านอย่างเราถูกใจเลยค่ะ
ช่วงซะดะอฺชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่นหนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอร์บรรเทาอาการนอนกรน
กลับเข้าสู่ช่วงสาระชวนชิมนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา ริมรองกับเมนูจากตะวันออกกลางนะครับ กับเมนูที่มีชื่อเก๋ๆนะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ กับเมนูในวันนี้มีชื่ออะไรนะเชฟ
อบูอาลีบีฟครับ
เป็นเมนูอาบูอาลีบีฟนะฮะเป็นเมนูมาจากแถบตะวันออกกลางเลยนะฮะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะฮะหลากหลายชนิดเลยนะฮะที่ใส่รวมเข้าไปในตัวแกงอาบูอาลีบีฟในวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวนะครับ ซึ่งเชฟได้นำไปผัดกับเนยนะฮะแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี ตกแต่งด้วยเป็นเสริมมาเป็น ลูกเกดดำนะฮะแล้วก็ในตัวข้าวนี่ก็จะใส่พาสลีย์สับลงไปด้วยนะครับเอาละครับผมอยากจะลองชิมแล้วนะครับและท่านผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วนะครับว่ารสชาติของเขานั้นออกมาเป็นอย่างไรนะฮะประมาณไหนนะครับขออนุญาตลองชิมเลยแล้วกันนะฮะ
ลูกเกดครับ
พระเชฟเตรียมมามีทั้งข้าวนะฮะแล้วก็ มะเขือเทศนะฮะแล้วก็ตัวเนื้ออาบูอาลีบีฟนี่ด้วยนะฮะเอาละครับก็ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับแหมวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์จริงๆเลยนะครับได้ลองกับเมนูอร่อยอร่อยเมนูแปลกๆนะฮะเป็นเมนู แกงจากทางตะวันออกกลางนะครับรสชาตินี่ต้องบอกว่าอร่อยถูกปากผมมากเลยนะเชฟรสชาติจะเป็นตัวน้ำแกงนะฮะน้ำแกงจะเป็นรสชาติจะอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะ
ครับ
น่าจะมาจากในส่วนของมะเขือเทศนะฮะแล้วก็จะหอมกลิ่นเครื่องเทศนะฮะกลิ่นเครื่องเทศที่เชฟใส่ลงไปนี่ก็จะหอมหอมกำลังดีหอมชวนน่าทานนะฮะกลิ่นจะไม่ฉุนมากจนเกินไปจะไม่แรงจนเกินไปนะครับแล้วก็จะมีรสชาติตัดด้วยรสชาติเค็มนิดๆเค็มอ่อนๆนุ่มๆนะฮะ
ครับ
ในส่วนของเกลือป่นที่เชฟใช้ ในการปรุงรสนะครับแล้วก็ส่วนข้าวนี่จะหอมแล้วก็มันด้วยนะฮะในส่วนของข้าวนี่ถ้าเป็นข้าวบาสมาตีนี่ก็ น่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะครับเชฟ
ครับถ้าจะนุ่มกว่านี้นะครับ
ครับแล้วพอทานคู่กันเนี่ยเชฟก็จะได้รสชาติของตัวเนื้อของที่เรา ตุ๋นจนได้ที่จนเปื่อยนะครับเนื้อถือว่าค่อนข้างเปื่อยเลยทีเดียวนะครับพอทานคู่กันนี่
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะท่านผู้ชมต้องลองทำดูครับถึงจะได้รู้ถึงรสชาติที่แท้จริงนะครับใครที่ชอบเป็นเมนูแกงประเภทอาหารอินเดียหรือว่าอาหารตะวันออกกลางครับมีกลิ่นเครื่องเทศนิดๆนี่ต้องชอบเลยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะเป็นไงครับเชฟสำหรับเมนูในวันนี้ฮะ
ครับแล้วก็ ใช่ใครที่ไม่ชอบเนื้อวัวก็เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นเนื้อวัวอย่างเดียวนะครับ
ก็วันนี้พอเชฟใช้เนื้อวัวเนี่ยรสชาติที่เขาซึมไปในตัวของน้ำแกงนะฮะก็จะได้เป็นรสชาติของเนื้อออก เข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็น้ำแกงนี่ก็คือจะเป็นน้ำแกงแบบข้นๆจะไม่ใสจนเกินไปนะครับคือทานไปนะฮะแล้วก็สามารถคลุกทานกับข้าวได้เลยนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ
รสชาติดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมนูอาบูอาลีบีฟที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมก็รู้ถึงสูตรกันไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวัตถุดิบต่างๆนะครับรวมไปถึงขั้นตอนการทำนะครับเราทำได้นะฮะท่านผู้ชมก็ทำได้
ครับ
ลองทำกันดูได้เลยนะฮะที่บ้านของท่านทำทานกันภายในครอบครัวได้เลยนะครับ เอาละครับหากว่าท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสได้ลองทำนะครับก็อย่าลืมครับที่จะลองไปเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านนะครับกดออดนะฮะนำใส่ถ้วยไปให้เขาสักถ้วยหนึ่งนะฮะลองให้เขาได้ลองชิมเมนูดีๆแบบนี้นะครับสร้างสังคมเรานั้นให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ครับเมนูอะไรนะฮะ
ครับ อบูอาลีบีฟครับ
รับรองต้องถูกใจนะครับเอาละครับมาถึงช่วงเวลานี้นะครับรายการเมนูซะดะอ์ก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านนะครับที่ทำให้มีรายการเมนูซะดะอ์รายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้ทุกเมนูเลยนะฮะท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเซเว่นแคตตาล็อกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศรวมไปถึงที่เทสโก้โลตัสแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับและตอนนี้ใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของกิจการก็แนะนำกันเลยนะครับสำหรับแฟรนไชส์ชากาแฟป๊อปคอร์นจากไทยเชฟนะครับมีให้เลือกหลากหลายแพ็กเกจนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับมีแพ็กเกจแบบที่มีรวมเคาน์เตอร์มีบูธนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การทำนะฮะรวมถึงวัตถุดิบต่างๆที่จะส่ง support ให้กับแฟรนไชส์ตลอดเลยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะแล้วก็สนใจในตัวแฟรนไชส์ไทยเชฟนะครับก็สามารถโทรไปติดต่อสอบถามกันดูได้เลยครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับ ครับและครัวสวยๆแบบนี้นะครับที่ทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพครับรับจัดเลี้ยงงานสัมมนางานสังสรรค์งานแต่งงานครับ
ครับผมและขอขอบคุณกับน้ำพริกแม่เดียนะครับเคล็ดลับจากแดนใต้นะครับน้ำพริกแท้ตราแม่เดียนะครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกมีหลากหลายรสชาติเลยนะครับจะใช้ทาขนมปังจะทานกับข้าวหรือว่าจะใส่ไปในแกงก็ได้นะครับมีทั้งน้ำพริกเผานะฮะน้ำพริกเผาป่าน้ำพริกเผากุ้งน้ำพริกตาแดงมีหลากหลายรสชาติเลยนะครับแล้วมีทั้งแพ็กเกจสำหรับซื้อเป็นของฝากรวมถึงแพ็กเกจที่ทานอร่อยได้ภายในครอบครัวนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์หรือสนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมก็สามารถโทรติดต่อไปได้ที่เบอร์ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปใน ห้างเซ็นทรัลนะครับรวมไปถึงที่ร้านจำหน่ายของฝากนะฮะในปั๊มปตท.ทั่วประเทศแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านท่านครับกับผลิตภัณฑ์น้ำพริกแม่เดียครับ
ครับและขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรสมอสนะครับสารสกัดจากธรรมชาติจำนวน 9 ชนิดนะครับและหนึ่งในนั้นก็ประกอบไปด้วยฮาบะตุซาดะนะครับซึ่งนอกจากเราจะรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วนะครับก็เสริมในส่วนนี้ครับกับผลิตภัณฑ์เรสมอสครับ
และขอขอบคุณกับผลิตภัณฑ์สกินรูทนะครับ Care Your Skin ฟื้นฟูดูแลบำรุงและปกป้องผิวของคุณด้วยผลิตภัณฑ์สกินรูทนะครับได้ผ่านการรับรอง เครื่องหมายอย.นะครับรวมไปถึงมาตรฐานการผลิต GMP นะครับท่านผู้ชมที่อยากจะโทรไปปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาผิวพรรณนะครับรวมไปถึงสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สกินรูทนะครับก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่แฟนเพจสกินรูทหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
ครับ ครับและขอบคุณกับแฟนๆรายการเมนูซะดะทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา
ครับผม
16:30 น. ถึง 17:00 น.นะครับและนอกจากนั้นก็ยังเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับใน
อือฮึ
เว็บแฟนเพจของเมนูซะดะนะครับหรือเข้ามาขอเมนูสูตรเมนูต่างๆได้นะครับ
ครับผม รวมไปถึงท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาชมรายการย้อนหลังของเราก็ได้ด้วยนะครับที่เว็บไซต์
ครับ
YouTube ในนั้นมีโอ้โหรวบรวมนี่หลากหลายเมนูเลยนะครับจะไปพบกับเราสองคนได้ในเว็บไซต์
ใช่ครับ
YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่าเมนูซะดะในนั้นก็จะปรากฏมาเป็น list นี่หลายร้อยเมนูเลยนะครับมีทั้งของว่างของคาวของหวาน
ครับ
สารพัดเมนูนะครับทั่วทุกมุมโลกอินชาอัลลอฮ์ท่านผู้ชมสามารถที่จะนำไปลองทำกันดูได้นะครับ
ครับ
เอาละครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้ลองหยิบนำเอาเมนูจากรายการของเรานั้นไปลองทำกันดูนะครับเชฟแล้วก็
ครับ
ทานแล้วนะครับก็อย่าลืมครับที่จะหมั่นตรวจสอบสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทานอาหารเดียวแล้วก็ไม่ออกกำลังกายก็ไม่ดีนะฮะเราต้องหมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้มีสุขภาพที่จะ ประกอบคุณงามความดีทำอิบาดะห์กันต่อไปแล้วก็อย่าลืมครับที่จะขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์อยู่เป็นประจำนะครับที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับมีอาหารที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะก็อย่าลืมนะครับที่จะขอบคุณต่อพระองค์อยู่เป็นประจำครับเอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับตอนหน้าจะเป็นเมนูอะไรรับรองไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังแน่นอนครับติดตามรายการเมนูซะดะของเราได้นะฮะทางยาตีมทีวีทีวีศรัทธาชนแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.